ใช้บัตรเครดิตของเจ้าไหนอะไรยังไงนะคะ เพื่อให้บินฟรีกันทั้งครอบครัวเนี่ย Stand up หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะเอาใหม่หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ เก่งมากเลย สวัสดีค่ะ Welcome to Rungpfamily Channel นะคะ มีแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะ Special Guest คนสำคัญของช่องนี้นะคะ วันนี้นะลุงจะมาแชร์นะคะ วิธีการใช้บัตรเครดิตนะคะว่าใช้บัตรเครดิตของเจ้าไหนอะไรยังไงนะคะ เพื่อให้บินฟรีกันทั้งครอบครัวเนี่ยเอาจริงนะ issue เนี้ยเนี่ยรุ้งไม่เคยมาสนใจเลยนะ เรื่องของการแบบใช้แต้มบัตรเครดิตนะคะ มาเล่าให้ฟังนะว่าจุดเริ่มต้นนะคะ ในการมาสนใจเนี่ยการใช้บัตรเครดิตเพื่อให้ได้แต้มเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนถามนะคะว่าลุงอ่ะมีแต้มบัตรเครดิตเยอะมากแล้วเอาแต้มไปทำอะไร คือตอนนั้นก็บอกเพื่อนตรงว่าอ้าวก็ไปกินอาหารไงกินโมโม่พาราไดนะคะชอบกินโมโม่นะคะ เพื่อนบอกว่า เธอ เดี๋ยวจ่ายค่าโมโม่ให้แต่ว่าขอแต้มบัตรเครดิตนะ แล้วเพื่อนก็เปิดทางสว่างให้เยอะมากเลยนะคะ ว่าการใช้แต้มบัตรเครดิตเนี่ยมันสามารถเอาไปแลกเป็นไมล์ตั๋วเครื่องบินได้ แล้วตอนนั้นลุงอะ plan ที่จะทำแบบ ICSI พวกเด็กหลอดแก้วเลยอะไรเงี้ยพอดีนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายพวกนี้ยังไงเราอะรูดบัตรเครดิตอยู่แล้วนะคะ ก็เลยมานั่งศึกษานะคะ สุดท้ายนะคะ ก็มาได้นะคะทั้งหมดนะคะสองใบที่ใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันคุ้มอะหลังจากที่เหมือนแบบเราก็เก็บสะสมแต้มมานะคะ ตลอด สาม ปีเนาะที่ สอง ปีแล้วกันนะคะ ประมาณ สอง ปีที่ตั้งแต่ทำเด็กหลอดแก้วอะไรเงี้ยช่วงนั้นมันโควิดด้วยนะคะ เราบินไปต่างประเทศไม่ได้ เราก็ใช้บัตรเครดิตเนี้ยสะสมสะสมมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งณวันเนี้ยนะคะ ที่ลูกคลอดออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ถึงวันที่จะไปเที่ยวกันนะทุกคน ปรากฏว่าลุงเนี่ยสามารถนะคะได้ตั๋วฟรีไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง ญี่ปุ่น เกาหลีนะคะ สิงคโปร์นะคะ ปีปีหนึ่งเนี่ยคือเราสามารถนะคะแลกแต้มนะคะที่อยู่ในบัตรของเราอะได้แบบ unlimited เลยอะไม่ว่าจะไปไหนก็ได้เพราะว่าสะสมการใช้อะมาเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ให้ว่าเฮ้ยบัตรแบบนี้มันมีจริงเหรอเออนะคะ บัตรที่เหมือนแบบบัตรเครดิตที่แบบ พอใช้แล้วเนี่ยเราสามารถบินฟรีได้ด้วยนะคะ ใช้บัตรเครดิตนะคะ และบินฟรีได้มีจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาแชร์ให้เลยว่ารุ้งอะใช้อะไรบ้างนะคะ บัตรแรกก่อนนะคะ บัตรแรกเอานี้ก่อนนะคะ เป็นของ Citi นะคะ ก็เป็น Citi นะคะ Royal Orchid Plus นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นนะคะในเครือเครือแบบพวกการบินไทยหรืออะไรเงี้ยใช้บัตรเนี้ยจะคุ้มนะคะอ่ะนี่เอาไปให้มามาให้อันนี้ อย่าทำหายนะจ๊ะเธอนะคะ ส่วนอีกบัตรหนึ่งนะคะเอ่อชื่อว่า UOB นะคะ UOB PRIVI Miles นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะอ่าอ่าอ่าคือให้แล้วให้แล้วให้แล้วจ้ะให้แล้วจ้ะนะคะ ซึ่งนะคะทั้งสองบัตรนี้อ่ะเธอมายืนตรงนี้เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะ ทั้งสองบัตรนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าอัตราการแลกแต้มอ่ะจะแตกต่างกันนะคะ แล้วก็นะคะตัวไมล์นะคะของสายการบินที่รองรับก็จะแตกต่างกัน อย่างของ Citi เนี่ยก็จะตรงๆนะคะกับตัวการบินไทยนะคะ แล้วก็สาย การบินไทยแล้วมันก็จะมีสายการบินในเครือแบบเขาเรียกว่าอะไร Star Alliance เนาะเออนั่นแหละนะคะของการบินไทยด้วยนะคะ ส่วนนะคะส่วนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นของ UOB เนี่ย UOB จะได้ในเครือของตัวสิงคโปร์นะคะสิงคโปร์แอร์ไลน์อะไรเงี้ยได้นะ การบินไทยก็ได้นะคะอืมเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังก่อนของ Citi ก่อนเพราะว่าล่าสุดเนี่ยใช้ใช้ Citi ไปแล้วนะคะ ตอนไปเกาหลีเนาะเกาหลีนี่ก็คือ สมาชิกที่ไปนะคะ มีลุงมีป๊าป๊านะคะ แล้วก็มีน้องมิมีนะคะ แล้วก็มีคุณลุงชิอีกคนหนึ่งนะคะสี่คนนะคะ ใช้ไมล์ฟรีหมดเลย ก็คือใช้ไมล์สามคนแล้วมิมิจริงๆเขาไม่ถึงสองขวบอะ่ะเขาไม่เสียอยู่แล้วนะคะ ซึ่งนะคะจะบอกเลยว่าการใช้แต้มบัตรเครดิตเอามาแลกเป็นไมล์เนี่ย เราจะเสียเฉพาะภาษีสนามบินนะ เราจะเสียเฉพาะภาษีสนามบินนะคะ แล้วก็พวกค่าบัตรหรืออะไรเงี้ยเราจะไม่เสียนะคะ อืมทีเนี้ยเดี๋ยวลุงจะเล่าให้ฟังก่อนว่าตัว Citi อะ rate จะเป็นยังไงนะคะ หาโพยก่อนโพยไปไหนแล้วนี่นะหาโพยแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าไม่เป็นคนไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรแบบนี้นะ แต่พอรู้สึกว่าเออใช้แบบนี้มาแล้วมันคุ้มก็เลยมาแชร์ให้นะคะ อันดับแรกเลยนะ คือก่อนที่เราเนี่ยจะมารู้จักการเหมือนแบบแลกแต้มนะคะ มันจะแบ่งเป็นสาม step อย่างนี้ ก็คือ step แรกเนี่ยคือการรูดใช้แต่อ่าใช้บัตรเครดิตอะรูดนะคะ ซึ่งทุกๆยอดการรูดเนี่ยมันจะเปลี่ยนมาเป็นแต้มของบัตรเครดิตนะคะ แล้วก็บัตรพวกเนี้ยบัตรเครดิตพวกเนี้ยที่เขาผูกกับพวกเหมือนแบบสายการบินอะ อ่าตัวแต้มอะที่อยู่สะสมอยู่ในบัตรเครดิตอะจะถูก turn เป็นไมล์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสาม step คือรูดบัตรนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวแต้มบัตรเครดิต แล้วจากแต้มบัตรเครดิตก็จะไปเป็นไมล์อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่จะสมัครบัตรพวกนี้เนี่ยก็จะต้องมีในส่วนของตัวเขาเรียกว่าโปรแกรมการสะสมไมล์รองรับนะคะ ซึ่งพวกนี้สามารถไปสมัครได้ฟรีเลยกับพวกสายการบินหรืออะไรเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของสิงคโปร์เขาก็จะมีชื่ออะไรจำไม่ได้นะคะ แล้วก็การบินไทยก็จะเป็นเหมือนแบบ Royal Orchid หรืออะไรเงี้ยนะคะ ที่เอาไว้สะสมไมล์หรืออะไรเงี้ยเพื่อเป็นตัวรองรับนะคะ การแลกไมล์นะคะ เพื่อแลกตั๋วเครื่องบินอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็จะมาตั้งต้นเนาะจากยอดการรูดก่อนนะคะ ก็คืออัตราแลกจริงเลยแล้วกันนะคะ ของตัว Citi เนาะ Citi Royal Orchid Plus นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ สิบห้า บาทนะคะ สิบห้า บาทจะเท่ากับ หนึ่ง แต้ม และ หนึ่ง แต้มจะเท่ากับ หนึ่ง ไมล์นะคะ สิบห้า บาทเท่ากับ หนึ่ง แต้ม หนึ่ง แต้มเท่ากับ หนึ่ง ไมล์นะ ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างสมมติว่าลุงเนี่ยอ่าแสนห้ารูดรูดไปนะคะแสนห้าแสนห้านะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มใช่ป่ะอืมหนึ่งหมื่นห้าพัน แต้มก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไมล์นะคะ เออ ก็จะเป็นสาม step แบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราจะเอาไมล์เนี่ยไปแลกกับตัวสายการบินนะคะ เราก็จะต้องนะคะ รู้ก่อนว่า route ที่เราจะวิ่งกันนะ route ที่เราจะไปเนี่ยเขาใช้ทั้งหมดกี่ไมล์นะคะ โดยสตาร์ทเหมือนแบบเริ่มเริ่มเลยนะ ถ้าสมมติว่าเป็นเป็นแบบใกล้ๆอ่ะส่วนมากก็คือจะ สามหมื่นห้าพัน ไมล์นะคะ ในส่วนของตัว Economy Class ซึ่งพวกเนี้ยนะ ถ้าสมมติว่าเรามีแต้มเยอะๆเนี่ย เราก็สามารถแลกเป็นเหมือนแบบ Business Class หรืออะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ อย่างของลุงเนี่ยลุงต้องการแลกถี่ๆเนาะ ลุงก็จะแลกตั้งแต่แบบ Economy Class ก็จะแลก ส่วนถ้าสมมติว่า route อันไหนที่มันไกลๆ แล้วเรา plan ว่าเราจะไปกันอะไรเงี้ย ก็จะแลกเป็น Business Class เนี่ย ก็จะก็จะเลือกขึ้นอยู่กับการ plan ว่าเราอะมีไมล์เท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็ อ่าตัว Citi เนาะ Citi ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อัตราก็คือ สิบห้า นะคะ สิบห้า บาทนะคะ จะได้ หนึ่ง แต้ม หนึ่ง แต้มก็จะไปเป็น หนึ่งไมล์แบบนี้นะคะ ส่วนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น UOB เนี่ย UOB เนี่ยเขาก็จะได้สายการบินพวกแบบ Singapore Airlines หรืออะไรเงี้ย ซึ่งแบบเออเราก็จะรู้สึกว่าอยากบิน Singapore Airlines บ้างในบางโอกาสหรืออะไรงี้ก็เลยทำเป็นตัว UOB ไว้นะคะ UOB เนี่ยจะเป็น สิบห้า บาทนะคะ สิบห้า บาทเหมือนกัน สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง แต้มนะคะ แต่นะคะจะเป็น หนึ่งจุดสอง แต้มนะคะต่อ หนึ่งไมล์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราบวกลบคูณหารกันมานะคะ ก็เท่ากับว่า สิบแปด บาทต่อ หนึ่งไมล์ซึ่งมันก็อาจจะแพงขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะขึ้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ซึ่งมันมันก็เหมือนแบบได้สายการบินที่หลากหลายขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะ ก็ก็ยอมแลกก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้มี สอง บัตรเครดิตไว้นะอืมตัวตัวของ UOB นะคะ ก็ทำงานคล้ายๆกันเลยนะคะ หน้าที่ก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ ซึ่งเวลาเราไปรูดเนี่ยไปรูดใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นจ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่าแบบอะไรอะโทรศัพท์ หรือว่านู่นนี่นั่นค่าคลอดลูกหรืออะไรเงี้ยละกันนะคะ ที่มันแบบอ่าก้อนใหญ่ๆหรืออะไรเงี้ยเราก็เลือกเอาว่าถ้าสมมติเราใช้พวกบัตรเครดิตพวกเนี้ยเราก็จะสามารถบวกลบคูณหารในหัวได้แล้วว่าเฮ้ยแบบเออมันสุดท้ายมันจะออกมาเป็นไมล์อะเท่าไหร่นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าอ่า plan ล่วงหน้าเนาะก็แนะนำว่านะคะ แนะนำว่าเราเนี่ยพยายามนะคะ สมมติว่าเป็นเป็นครอบครัวสายท่องเที่ยวนะ พยายามนะคะ ผูกทุกค่าใช้จ่ายเข้ากับบัตรเครดิตพวกนี้นะคะ ซึ่ง พอเราผูกทุกค่าใช้จ่ายเข้ากับบัตรเครดิตพวกนี้แล้วเนี่ย แต้มของบัตรเครดิตอ่ะจะไม่มีการหมดอายุนะคะ แต้มจะสามารถอยู่ได้ตลอดเรื่อยๆเลย แต่ตัวที่หมดอายุอ่ะก็คือตัวไมล์นะคะ ไมล์จะหมดอายุ เพราะฉะนั้นเนี่ยไมล์ก็จะแนะนำว่าให้แลกนะคะ ใกล้ๆตอนที่เหมือนแบบอ่ารู้แล้วว่าจะมี plan เดินทางอะไรเงี้ยค่อยแลกใหม่นะคะ ส่วนถ้าสมมติว่ายังไม่แลกก็จะทิ้งไว้เป็นแต้มบัตรเครดิตอะแบบนั้นก่อน ทีนี้มันก็จะมีเหมือนแบบสิทธิพิเศษเนาะพวกเหมือนแบบเดือนเกิดหรืออะไรเงี้ย เดือนเกิดก็จะมีพวกแต้มคูณสอง อย่างเช่นตัวของบัตร Citi อะไรเงี้ย Citi อ่ะก็จะมีแต้มคูณสองนะคะในเดือนเกิดเนาะซึ่งของของบัตรเครดิตเนี้ยมันจะเป็นชื่อของป๊าป๊าใช่ปะอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆเดือนกันยานะคะ เราก็จะเหมือนแบบรูดกันกระจายเลย เพราะว่าเดือนกันยาเนี่ยแต้มมันจะคูณสองนะคะอืมคือที่ที่ตัดสินใจว่าเออใช้เป็นบัตรเครดิตพวกเนี้ยเพราะว่าอ่าเราก็รู้สึกว่าเราท่องเที่ยวบ่อยนะคะ แล้วก็บัตรเครดิตอื่นๆที่เราเคยใช้มาเนี่ยพวกเหมือนแบบสิทธิพิเศษอะไรเงี้ยส่วนมากอะในประเทศอะคือเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะคะบางทีเหมือนแบบมันเป็นสิทธิหลืบๆซึ่งเราก็ไม่ได้ไปนึกถึงอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่านะคะพอมาใช้เป็นเหมือนแบบพวกแบบแลกไมล์หรืออะไรเงี้ยมันน่าจะตอบโจทย์มากกว่า แล้วมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคือเดี๋ยวลุงจะลองคำนวณให้ฟังเลยอย่างเช่น ค่าใช้จ่ายเนาะค่าใช้จ่ายของลุงอ่ะก็จะมีเหมือนแบบอ่ายกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ลุงอ่ะคลอดน้องมิมิรวมตั้งแต่ฝากครรภ์จนถึงคลอดนะคะ เราอ่ะหมดไปนะคะหนึ่งแสนห้าพันบาทใช่ไหมไม่ไม่รวม ICSI นะ ICSI ก็คือประมาณห้าแสนเลยอะไรเงี้ยนะคะหนึ่งแสนห้าพันบาทใช่ไหมซึ่งหนึ่งแสนห้าพันบาทเนี่ยสุดท้ายนะคะ มันก็ turn กลับไปเป็นหนึ่งหมื่นห้าพันคะแนนนะคะหนึ่งหมื่นห้าพันคะแนนก็ได้ ก็ได้การบินบินไปฮ่องกงอ่ะขาหนึ่งแล้วนะสำหรับคนคนหนึ่งนะคะ ซึ่งนะคะเราลองคำนวณดูดีๆนะอย่างลุงเองอ่ะลุงเป็นคนใช้ประกันอยู่แล้วใช่ป่ะในเรื่องของการคลอดหรือว่าการฝากครรภ์นะคะแสนห้าหมื่นนะนะที่ turn มาเป็นหมื่นห้าพันไมล์ของลุงอะ ลุงก็ได้ฟรี ลุงก็ได้ return กลับมาด้วย เพราะว่าลุงก็ทำประกันคนท้องไว้นะคะ และไอ้ตอนที่จ่ายค่าประกันไม่ว่าจะเป็นประกันพ่อแม่ลูกหรืออะไรเงี้ย ก็ใช้บัตรเครดิตพวกเนี้ยในการรูดไปอีกนะคะ เหมือนแบบมันทบไปทบมาทบไปทบมา สุดท้ายแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายของเราในชีวิตประจำวันอะสุดท้ายเราก็ได้ reward กลับมาเป็นตัวไมล์อะไรเงี้ย ซึ่งสามารถเอาไปท่องเที่ยวได้แล้ว แล้วมันคุ้มจริงๆนะทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะกำลังเหมือนแบบวางแผนนะว่าเออจะสมัครบัตรเครดิตอะไรดีแล้วเป็นสายท่องเที่ยวเหมือนกันนะลุงแนะนำเลยนะว่าไอ้บัตรเครดิตที่มันสามารถ turn ไปเป็นคะแนนไมล์ของสายการบินได้อะแบบเนี้ยคุ้มมากๆกับครอบครัวที่เป็นสายท่องเที่ยวนะคะเออเนี่ยนะคะบ้านนี้ก็คือใช้ สอง อันนะสรุปก็คือใช้เป็น Citi Royal Orchid Plus นะคะแล้วก็ใช้เป็นในส่วนของตัว ยู โอ บี ด้วยนะคะทุกคนนะคะลองไปสมัครกันดูคือสมัครอะไม่ยากเลยนะคะ เหมือนรายได้ขั้นต่ำอะไรเงี้ยไม่เยอะด้วยนะมันไม่ใช่บัตรที่เหมือนแบบสมัครยากเลยอะไรเงี้ยเลยนะคะ เพียงแต่ว่าบางบัตรอย่างเช่น Citi อะค่าธรรมเนียมอะรายปีอะค่อนข้างสูงนะคะเออค่าธรรมเนียมรายปีค่อนข้างสูง คือเมื่อเทียบกับบัตรเครดิตทั่วไปบัตรทั่วไปบางทีไม่ได้มีค่าธรรมเนียมด้วยซ้ำนะคะ แต่เนี้ยก็คือค่าธรรมเนียมรายปีก็คือปีละหมื่นนะอืมแต่ว่ามันก็คุ้มแหละ เพราะว่าเขาจะมีทั้งแต่เหมือนแบบ ลิมูซีนรับส่งที่สนามบินให้กี่ครั้งต่อปีก็ไม่รู้เนาะแล้วก็จะมีพวกเหมือนแบบใช้ใช้บริการเราเล้าในสายการบินอะฟรีด้วยนะเออนะคะ ก็รู้สึกว่ามันคุ้มดีนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นใครเป็นสายท่องเที่ยวนะคะ อย่าลืมไปสมัครบัตรเครดิตนะคะ ในการสะสมแต้มไว้เนาะทุกคนค่ะอ่ะทิ้งท้ายอีกนิดนึงทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะคะ เวลาแลกนะคะ เวลาแลกถามว่าทำยังไงเนาะอย่างที่บอกไปนะมันแบ่งเป็นสาม step รูดซื้อแล้วก็สะสมเป็นคะแนนนะคะ สะสมเป็นคะแนนแล้วก็ turn คะแนนเป็นไมล์นะคะ เวลาเราสะสมเป็นคะแนนเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเพราะว่ามันจะขึ้นในคะแนนในบัตรเครดิตเราอัตโนมัติใช่ไหมแต่นะคะจากคะแนนนะคะไปเป็นไมล์นะคะ เราก็จะต้องโทรหานะคะ โทรหาบัตรเครดิตของเรานะคะ โทรหาบัตรเครดิตนะคะว่าเฮ้ยเนี่ยอ่าอยากจะแลกนะสมมติว่ามีแต้มมีแต้มอยู่ ห้าหมื่น นะคะ อยากจะแลกนะคะ ห้าหมื่น แต้มนะคะ turn ไปเป็นไมล์ของการบินไทยนะคะ ห้าหมื่น ไมล์แบบนี้นะคะ เราก็จะโทรไปที่บัตรเครดิตเราก่อนนะคะ บัตรเครดิตนะคะก็จะสอบถามนะคะ หมายเลขสมาชิกนะคะ Royal Orchid Plus ของเราเนาะซึ่งเราจะต้องสมัคร Royal Orchid Plus ของการบินไทยหรืออะไรเงี้ยทิ้งไว้นะเขาก็จะถามนะคะว่ารหัสรหัสสมาชิกคืออะไร แล้วก็บอกเขาไปว่ารหัสสมาชิกคือตืดตืดตืดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รอนะคะประมาณ สองถึงสาม วันทำการนะคะ สองถึงสาม วันทำการนะคะ ตัวแต้มที่เราต้องการจะแลกเนี่ยมันก็จะกลายนะคะไปเป็นไมล์อยู่ในนะคะระบบนะคะ Royal Orchid Plus ของเรา แล้วในระบบนี้นะคะ เราจะไปแลกตั๋วเครื่องบินเนี่ยเราก็ไปแลกผ่านระบบเนี่ยคล้ายๆกับการซื้อตั๋วเครื่องบินเลยนะคะ แต่นะคะบอกงี้ก่อนนะสำหรับประสบการณ์คนที่เคยแลกมาแล้วนะคะแล้วก็แลกทิ้งไว้ด้วยนะคะทุกคน ก็คือที่ว่างเนาะ seat อะที่ว่างนะคะ ในการที่เขาจะเปิดว่าเอ่อ economy class available เท่านี้ business class available เท่านี้หรืออะไรเงี้ยนะคะ เขาจะเปิดไม่เยอะนะคะ เขาจะเปิดไม่เยอะต่อหนึ่งเที่ยวบินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ แนะนำว่านะคะต้องแลกล่วงหน้านะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ประมาณ สอง เดือนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเที่ยวบินที่ฮอตนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ญี่ปุ่นฮอตมากนะคะ เกาหลีฮอตมากนะ แบบเนี้ยนะคะ ต้องล่วงหน้าประมาณแบบ สามถึงสี่ เดือนเลยนะคะ ถึงจะเจอเหมือนแบบที่ว่างนะคะ แต่ของลุงอะตอนนั้นนะโชคดีมากเลยนะ เกาหลีอะเออ ก็คือว่างนะคะ ว่างอันนั้นแลกแลกแลกล่วงหน้าแค่ประมาณเดือนเดียวเองอะก็คือว่างสามที่ด้วยนะคะ ที่ว่างที่จะว่างเยอะนะคะ จะเป็นของตัว economy class ว่างเยอะมากนะคะ economy class ว่างเยอะมาก economy class เนี่ย อย่างถ้าสมมติว่าเป็นประเทศที่ไม่ฮอตอย่างเช่น ฮ่องกงอ่ะ ฮ่องกงคนจะไม่ค่อยแลกกันอ่ะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะว่าตั๋วมันถูกอยู่แล้วอะไรเงี้ย ฮ่องกงคนไม่ค่อยแลกกันนะคะ แลกเหมือนแบบอย่างลุงอะได้ช่วงคริสต์มาสเลยนะ คือคือแบบแจ็คพอตมากเลยนะคะ ก็คือได้ได้แบบได้ได้สองคนอะป๊าป๊ากับมาได้ได้คู่กันเลย แล้วก็ของน้องน้องมิมีก็คือไปผูกกับลุงก็จะไม่ได้เสียค่าอะไรเลย อันนี้คือได้คู่กันเลยนะคะ ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าจะเป็น route เที่ยวบินที่แบบไม่ฮอตคนไม่ค่อยแลกมากนะคะ แต่ถ้าสมมติว่านะคะจะเอา business class นะอันนี้ยากมากจริงๆ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเกาหลีคืออยากได้ business class มากเลยนะคะ มันไม่ได้ มันไม่ได้นะ คือ business class เนี่ยอย่างน้อยๆนะคะ ต้อง สี่ถึงห้า เดือนนะคะ แล้ว business class เนี่ยต่อต่อเที่ยวนะคะ ต่อเที่ยวสายการบินเนี่ยเขาจะปล่อยมาแค่ประมาณ สองถึงสาม สองที่นั่ง สองที่นั่งเท่านั้นนะคะสอง seat เท่านั้นนะคะ เออ ก็เลยจะเหมือนแบบยากนิดนึงนะสำหรับ business class ก็จะต้องเป็นเที่ยวบินนะคะ ที่มันไม่ฮอตด้วยนะคะ มันไม่ฮอตหนึ่งอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเป็นญี่ปุ่นก็ต้องเป็นเหมือนแบบนาโกย่าหรืออะไรเงี้ย อันเนี้ยอ่ะไม่ฮอตได้ แล้วก็ความล่วงหน้าเนี่ยก็จะต้องประมาณเหมือนแบบห้าถึงหกเดือนแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งรุ้งเองเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสนะคะที่จะแลก business class เลย ถ้าสมมติแลกได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วมาอัปเดตกันนะทุกคนนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เท่านี้แหละนะคะ กับการแนะนำนะคะ บัตรเครดิตนะคะที่สามารถใช้จ่ายนะคะได้แล้วสุดท้ายสามารถ turn นะคะ มาเป็นไมล์เพื่อแลกตั๋วเครื่องบินฟรีได้ด้วยนะทุกคนค่ะ มันมีอยู่จริงนะ มันมีอยู่จริงนะคะ ถ้าชอบเทคนิคอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าชอบสไตล์การเลี้ยงลูกนะคะ การไปเที่ยวของบ้านเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กด subscribe นะคะ ให้ช่อง Rungpfamily ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ